เดี๋ยวเราเปิดไลฟ์กันเลยนะครับก็วันนี้นะครับเดี๋ยวมาไลฟ์สดนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็แจกแคมเปญ
ดีๆอ่า <laughs> ใช่ครับ
ดีๆนะครับแล้วก็มีงานมีกิจกรรมเยอะมากสำหรับช่วงปลายปีนี้นะครับ หรือว่าเป็นเดือนสิ้นปีนะครับผมอากาศก็ดีด้วย
ใช่ครับ ใช่
นะครับ
ไงติดตามกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ใช่ครับโอ้โหเหมาะกับการออกรถสวยๆขับไปเที่ยวเลยนะฮะ
ใช่ครับ
<laughs> โอเค เดี๋ยวเริ่มที่คันแรกนะครับ จะเป็นรถรุ่นอะไรครับคุณเนท
<laughs> อ่าจะเป็นรถ V-Class นะครับอยู่จากทางด้านหลังเราเลยนี่เลยครับ
ครับ ใช่ครับ ตัวนี้จะเป็นเจ้า V-Class นะครับ ก็เป็นสีพิเศษ Limited นะครับ จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้จะให้ไฟด้านหน้ามาเป็นไฟ Intelligent Light นะครับ แล้วแล้วก็ได้กระจังหน้าแบบ Double Line มาด้วยนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยไฮไลท์หลักอะครับผม คือตัวของชุดแต่งที่อัปเกรดด้านในนะครับผม
ชุดแต่ง
เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับคือสวยมาก
ใช่ครับ
บอกเลยว่าตัวเบาะอันนี้ครับที่เป็นรูปทรงดีไซน์แบบนี้เนี่ย ราคานะครับ ถ้าซื้อเป็นตัวที่แต่งมาสำเร็จแล้วเนี่ยไม่ได้แต่งแยกเนี่ยจะอยู่ประมาณ
ครับ
หก ล้านกว่าบาทนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยแต่งแยกแล้ว
ครับ
ราคาของชุดแต่งเนี่ยจะอยู่ที่
อืม
สี่แสนห้าหมื่น บาท
ครับ
เท่านั้นนะครับผม แล้วก็
จะได้ชุดแต่งแบบนี้เลยใช่ไหมครับว้าว
แบบนี้เลยเบาะ วี ไอ พีแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นหนัง
ครับ
นั่งสบายมาก
ยังไงครับคุณนันไหนลองสาธิตนั่งโอ้
ต้อง
ท่านพบท่านผู้บริหารเลยนะครับเนี่ย
ใช่ครับ เดี๋ยวผมปลดโอ้โหไหมได้ไหมฮะ
ได้เลยครับ
หมายถึงรถได้หรือว่าผมได้ฮะ
อ๋อต้องลดได้สิครับ
โอเคได้ครับไม่เป็นไร ก็มีตัวของ แตะชาร์จด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมลองเลยแล้วกัน เดี๋ยวลองให้ดูว่าแตะชาร์จได้ไหมนะครับ เดี๋ยวต้องสตาร์ทรถนิดนึง
ใช่ครับแล้วอันนี้มีปุ่มอะไรนะบ้างครับเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยครับคุณนัน
ก็จะมีในส่วนของตัวเบาะทำเบาะทำความเย็นได้นะครับ
อื
หรือว่าจะเป็นทำความร้อนก็ได้นะครับ
ม ครับ
แล้วก็มี Memory Seat ให้ด้วย ปรับเบาะไฟฟ้านะครับแล้วก็มี
อืม ครับ
นี่นะครับ เออแตะชาร์จนะครับโหก็จะมีไฟ
เนี่ย
Ambient Light ล้อมรอบด้วยนะ
โอ้โห
เท่สุดนะฮะคันนี้ นะครับ
ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับคันนี้
จริงๆก็นั่งสบายมากแล้วนะครับ ยังไงก็
อันนี้มีทั้งหมดสี่ที่นั่งด้วยนะครับแต่เป็นแบบสี่ที่นั่งนะครับ
ใช่ครับ ด้านหลังก็สามารถเข้าไปนั่งได้นะครับ
ใช่ครับนั่งกันแบบสบายๆเลยเนาะ
ใช่ครับ ผมไม่ลุกแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมนั่งยาวเลย
<laughs> ไม่ได้ครับ
โอเค
ท่านท่านท่านผู้ชมไลฟ์กำลังรอแคมเปญของเราอยู่
<laughs> ครับก็ คันนี้นะครับ เดิมเนี่ยราคาป้ายแดงจะอยู่ที่ สี่ล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ เราก็จัดแคมเปญไปเลยนะครับ
<laughs> ใช่ครับ
เป็นแคมเปญอะไรครับคุณเนท
โอ้ยจองและออกรถภายในธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับฟรีกับชุดแต่งนะครับ วี ไอ พี แบบที่เห็นเมื่อสักครู่นี้เลยครับมูลค่า สี่แสนห้าหมื่น บาทเลยครับ
ครับผม สี่แสนห้าหมื่น บาทเอาไปเลยนะครับสำหรับชุดแต่งนี้ เอ่อซื้อรถ
ใช่ครับ
แล้วก็เอาชุดแต่งสวยๆไปด้วยเลยนะครับ
ใช่ครับ
อย่างที่ผมแจ้งเมื่อกี้มีเบาะเย็นเบาะร้อนเบาะไฟฟ้าปรับ Memory Seat ให้
อืม มีไวเลสชาร์จใช่ครับ
มีชาร์จให้ แล้วเบาะนั่งสบายมากนะครับผม
ใช่ครับ ต้องบอกก่อนว่าจำนวนมีจำนวนจำกัดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แล้วก็ออกรถภายในเดือนนี้นะครับ
ใช่ครับ
โอเคครับ จริงๆก็รุ่นต่อไปเนี่ยที่ตามสคริปต์เนี่ยต้องพาไปดูเจ้า จี แอล เอ นะครับโอ้โหแต่อดใจไม่ได้จริงๆครับคุณตั้ม
ครับ
ดูสองคันนี้สิครับ
จอดคู่กันเลยนะครับเนี่ย
โอ้โห บอกเลยว่า
สีสวยมากๆเลยนะครับ
สคริปต์ค่อยว่ากันนะครับ ดูรถก่อนนะฮะคือสวยมากสองคันนี้นะครับ คันนี้จะเป็น จี สามห้าศูนย์ ดี นะครับ จะเป็นสีเขียวนะครับตัวนี้เนี่ยจะตกแต่งเป็นชุดชุดแต่ง
ครับ
เอ เอ็ม จี Package แล้วก็มีในส่วนของตัวสีพิเศษด้วยนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็น จี หกสิบสาม นะครับ ก็จะเป็นสีพิเศษเหมือนกัน
อืมครับ
นะครับแล้วแน่นอนตัวนี้ หกสิบสาม เครื่อง วี แปด นะครับโอ้โหบอกเลยว่าสุด
สุดมากเลยครับ
มากนะครับเอาคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าสนใจเดี๋ยว inbox มานะครับ เบอร์ผม ศูนย์แปดแปด นะครับ เก้าสี่เก้า สองหกเจ็ดศูนย์ นะครับ เบอร์คุณเนสเหรอครับผม
อ๋อเบอร์ผมนะครับเน็ต
อย่าให้น้อยหน้าผมสิครับ
ได้ดีครับ <laughs> เน็ตเล่นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง หก หนึ่ง สี่ สี่ สอง เก้า นะครับ
ครับ หรือว่าจะโทรมาที่บริษัทก็ได้ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง นะครับ โอเค รุ่นต่อไปจะเป็นรุ่น จี แอล เอ สองร้อย
ครับใช่ครับ
นะครับผม ก็มีทั้งตัว Progressive แล้วก็ เอ เอ็ม จี นะครับ เดี๋ยวเราจัดแคมเปญให้นะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นไปชมรถกันก่อนนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้ก็จะเป็นโชว์รูมของเรานะครับ
โชว์รูมของเรานะครับ ก็จะจอดรถแบบโอ้โหเยอะแยะมากนะครับ มีเกือบทุกรุ่นให้ลูกค้าได้ชมกันเลยนะครับ
ใช่ครับ มีทุกรุ่นทุกแบบทุกสีนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ที่ไปชมก็เป็นโกดังเก็บรถเรา เก็บอย่างดีนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้คือตากล้องเก่งมากนะเดินถอยหลัง <laughs> โอเค อันนี้จะเป็นเจ้า จี แอล เอ สองร้อย เอ เอ็ม จี นะครับ ตัวนี้ก็ โอ้บอกเลยว่าเป็นตัวออปชั่น
ออปชั่นเต็มเลยนะครับเนี่ย
พิเศษนะครับใช่ครับผม มีตัวกระจังหน้า Diamond Grille ให้นะครับ ดีไซน์สไตล์ เอ เอ็ม จี นะครับ กันชน เอ เอ็ม จี นะครับ แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยจะเป็นแบบ แอล อี ดี High Performance
ต้องบอกว่าดูสปอร์ตมากๆเลยนะครับเนี่ย
จริงๆ แล้วสวยมากนะคุณเนสสำหรับจี
ใช่ครับ
แอล เอ ตัวนี้ ถ้าถามผมในรถไซส์นี้เนี่ยโหแทบไม่มีข้อติเลยนะครับสวยด้วยขับสบายด้วย
ใช่ครับ
แล้วราคาก็เอื้อมถึงด้วยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวลองพาดูด้านข้างและด้านในนิดนึงครับ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กขอบ สิบเก้า นะครับ เป็นล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ลายดาวแบบนี้สวยๆแบบนี้เลย
อืม ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็ด้านใน ด้านในก็ว่าด้านนอกว่าสวยแล้วด้านในยิ่งสวยนะ
ด้านในโอ้โห ต้องบอกก่อนว่าจัดเต็มให้เลยนะครับคันนี้
ใช่ ช่วงนี้เราไลฟ์ตอนเย็นด้วย เดี๋ยวให้ดูไฟ ambient light จะชัดมาก
ได้ครับ มาพร้อมกับนี่เลยครับพวงมาลัยแบบ เอ เอ็ม จี นะครับ ก็จะเป็นท้ายตัดให้รู้ความรู้สึกดูสปอร์ตนะครับ
ใช่ครับ หน้าจอจะเป็นแบบ cockpit เอ่อ wide screen cockpit นะครับ เป็นหน้าจอยาว touch screen ได้มีในส่วนของตัว ambient light ให้ หกสิบสี่ สีปรับเลือกได้เลยนะครับ ก็ตอนนี้เป็นสี Red Moon นะครับ เป็นแบบสีผสมนะครับ เดี๋ยวผมปรับให้สว่างสุดเลย ก็จะสวยประมาณนี้ ถ้าสีเดียวไม่ชอบปรับ หกสิบสี่ สีให้เขา run เลยก็ได้นะครับ เป็นแบบ color mix นะครับ เขาก็จะ run สีไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้เบื้องต้นเบื้องต้นอันนี้แค่แบบ
ใช่ครับ ต้องบอกก่อนว่าไฟสวยมากๆเลยนะครับคันภายใน
ใช่สวย ข้างนอกข้างในสวยหมด มีไฟลูกเล่นเยอะนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้แค่น้ำจิ้มนะ
อ่าใช่
นะครับ เดี๋ยวแบบเนื้อเนื้อเดี๋ยวค่อยมาคุยกัน inbox ก็ได้หรือว่าเข้ามาดูรถก็ได้แคมเปญเป็นยังไงบ้างครับ
<laughs> ใช่ครับ ใช่ครับ สำหรับ จี แอล เอ นะครับ ลูกค้าจองและออกรถภายในเดือนธันวาคมนี้เหมือนกันนะครับ พบกับแคมเปญพิเศษก็คือ ดาวเริ่มต้นนะครับสำหรับรุ่น จี แอล เอ Progressive นะครับ ดาวเพียง หก หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับสำหรับรุ่น Progressive และสำหรับรุ่น เอ เอ็ม จี นะครับรุ่นท็อปสุดนะครับดาวเพียง แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับต้องรีบมาจับจองกันเลยนะครับ
ไป เดี๋ยวมาครับไปแบงค์แป๊บหนึ่งไปถอนเงิน
โอ้ใจเย็นครับคุณนัน
<laughs> คือดาวเงินใช้เงินดาวใช้เงินออกรถน้อยมากนะครับก็ตามที่แจ้งไปนะครับเอาเงินมาชำระหมื่นกว่าบาทเออหลักหมื่นเนี่ยแล้วก็ออกรถได้เลย
<laughs> ใช่ใช่ครับ ใช่แล้วยังมีโปรผ่อนแบบสบายๆด้วยเนาะ
นะครับ อ่าถูกต้องนะครับก็ผ่อนในรูปแบบของ
ใช่ครับ
MyStar ถ้าซื้อรูปแบบบริษัทก็ลดหย่อนได้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเครุ่นต่อไปที่จะพาไปชมเป็นรุ่นอะไรครับคุณเนท
อ่าที่พาไปชมต่อไปนะครับเป็นรุ่น ซี สี่สิบสาม นะครับต้องมาพร้อมกับแบบเครื่องแรงความดูสปอร์ตเลยนะครับ
ครับ โอ้โหได้เลยอันนี้จะเป็น เอ เอ็ม จี Performance นะฮะ ถือว่าเป็นไซส์ใหญ่แล้วก็มี product พิเศษพิเศษหลายๆอย่างนะครับก็เดี๋ยวผมแจ้งในส่วนของตัวกิจกรรมก่อนนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วง งาน Motor Expo
อ่าใช่ครับ
นะครับผมก็ที่บริษัทผมก็จัดงาน Motor Expo เหมือนกัน
จัดงานเหมือนกันอ่าใช่ครับ
นะครับแล้วก็เปิดถึงหนึ่งทุ่มนะครับวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบหกเนี่ยเราเปิดถึงหนึ่งทุ่ม
ใช่ครับ
แล้วแน่นอนนะครับว่าที่โชว์รูมเนี่ยได้ราคาเดียวกับ
รัฐพิเศษ
Motor Expo
อ่าใช่ครับ
นะครับแล้วก็ที่นี่ก็จะเงียบสงบสบายๆมีรถให้ test นะครับเข้ามาทานกาแฟมาเจอกันได้นะครับ
อ่า ใช่ครับ
แล้วมีกิจกรรมอะไรอีกครับวันที่สิบถึงสิบเอ็ด
อ่าวันที่สิบถึงสิบเอ็ดนะครับต้องบอกก่อนว่าเป็นพิเศษนะครับของเราเปิดยิงยาวไปจนถึงสามทุ่มเลยนะครับแล้วก็มีทั้งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มและยังมีรถให้ test drive อีกด้วยนะครับเราเปิดกันยาวๆเลยครับ
ใช่ครับ ใช่ครับก็
แล้ววันที่สิบเอ็ดก็จะมีในเรื่องของการเวิร์กช็อปเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ครับก็จะเป็นการ blend tea นะครับก็คือ blend ชาอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถ้าท่านไหนสนใจเข้าร่วมกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยครับสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ของ Facebook นะครับของ Benz Rajchakru ได้เลยครับ
ใช่ครับก็มีกิจกรรมดีๆนะครับหนึ่งถึงสิบหกเราเปิดถึงหนึ่งทุ่มนะครับพ่วงกับงาน
ใช่ครับ
Motor Expo สิบถึงสิบเอ็ด เราเปิดกันถึงสามทุ่มแล้วมีเครื่องดื่มอาหารจัดเต็มกันไปเลยนะครับแล้วก็วันที่สิบเอ็ดเนี่ยเรามีเวิร์กช็อปจัดกิจกรรม
สามทุ่มเลยนะครับ ใช่ครับ
Brain Tea ด้วยนะครับก็สอนชงชาชงอะไรนะครับโอเคต่อมานะครับก็จะเป็นรุ่นต่อไปนะครับจะเป็นรุ่น
ใช่ครับ ครับ
ซี สี่สิบสาม นะครับอ่ะเดี๋ยวคุณเนทพาไปชมนิดนึง
ได้ครับได้ครับ เอครับคุณนัน
อันนี้ก็จะเป็นซี สี่สิบสาม นะฮะโอ้โหเป็น เอ เอ็มจี Performance เลย
โหหล่อมากๆเลยนะครับคันนี้
ใช่ครับตัวนี้โหแรงมากนะครับเบื้องต้นเคยลองขับบอกเลยว่าตัวเกียร์เนี่ยเปลี่ยนแบบปับปับ
เป็นไงครับ อ
เกียร์เปลี่ยนืไวมากนะครับแล้วก็เกียร์ดึงมากนะครับผม
ม ครับ
โอเคตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับกระจังหน้าแบบ เอ เอ็ม จี นะครับจะมีสัญลักษณ์โลโก้ เอ เอ็ม จี ตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเครื่องยนต์โหไซส์ใหญ่เลยนะตัวนี้จะเป็นเครื่อง
ใช่ครับ
สามพัน นะครับหกสูบ V
หกสูบ
นะครับแรงม้าเนี่ยสามร้อยปลายๆนะครับผม บอกเลยว่า
จัดเต็มแล้วครับ
สุด นะฮะ เรื่องของ performance เนี่ยตัวนี้จะออกเป็นอีกสไตล์แล้วจะไม่ใช่รถที่แบบว่าใช้งานทั่วไปแล้วนะครับจะเป็นเครื่องแรงเลย
อ๋อเป็นยังไงครับคุณนันอืม
นะครับก็คือถ้าขับคันนี้เนี่ยกับขับรถเอ่อเครื่อง สองพัน เนี่ย feeling ต่างกันแบบชัดเจนเลยนะครับคันนี้จะแบบสุดมากโอเคต่อมาในส่วนของล้อแม็กก่อนนะฮะ
ครับ ครับ อืม
ในส่วนของล้อแม็กตัวนี้จะเป็นล้อแม็กสไตล์ เอ เอ็ม จี นะครับ มาพร้อมขนาดขอบ สิบเก้า แล้วก็นี่เลย ให้ในส่วนของตัวปั๊มเบรกมาค่อนข้างใหญ่เลยนะฮะ ด้านหน้าเนี่ยให้มา สี่ pot นะครับ แล้วก็มีโลโก้
อืม
เอ เอ็ม จี ด้วย เดี๋ยวดูในส่วนของด้านในกันบ้างครับ
ใช่ครับ ไงครับคุณนันหู อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นรถสปอร์ตคูเป้นะครับเนี่ยเป็นรถสองประตูนะครับ
ใช่ครับ ผมเห็นนะฮะ หลาย ๆ ท่านเวลาเปิดประตูรถรุ่นนี้นะจะชอบมือลูบตรงนี้นะฮะ
ยังไงครับทำไมครับทำไมต้องรูป
กระจกบาดครับ อ๋อไม่ใช่
อ๋อ
ไม่ใช่นะครับ เป็น เป็นกระจกแบบ frameless นะครับ ก็พอเปิดปุ๊บเนี่ย กระจกเขาจะลงมาอีก step หนึ่งนะครับ ก็จะทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับผม
อืม
ก็เวลาปิดก็จะดึงขึ้นนะครับ ก็สวยงามตามดีไซน์รถคูเป้สองประตู ที่ขับแล้วหล่อมากนะฮะ ก็ตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับหน้าจอดิจิตอลสองจอนะครับ ทั้งตัวของเรือนไมล์แล้วก็จอ Entertainment นะครับ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลกลางจะได้แบบ piano black นะครับ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยเป็น เอ เอ็ม จี ท้ายตัด
ใช่ครับ
ประมาณนี้ครับ ก็สปอร์ตดุแน่นอนนะฮะ แคมเปญเป็นยังไงบ้างครับคุณเนท
คันนี้นะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าแคมเปญรถแรงไม่พอแคมเปญยังแรงอีกต่างหากนะครับคันนี้
ใช่ครับ จริงๆ โอ้โห แคมเปญนี้สุดมากนะฮะ
ใช่ครับนะครับสำหรับแคมเปญรุ่นนี้นะครับ ซี สี่สิบสาม นะครับ เลือกรับนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หกสิบ งวด หรือจะเป็นการฟรีดาวน์ก็ได้นะครับ
ครับผม
หรือจะเลือกเป็นอะไรครับ
ส่วนลด โอ้แจ้งตรงนี้เลยนะ
โอ้ดีเหรอครับ
โอเค
จะดีเหรอครับ
ดีครับ ดีต่อผู้ชมและลูกค้านะครับ
<laughs>
ส่วนลด ห้าแสน บาทนะครับ
ห้าแสนเลยเหรอครับ
ใช่ครับ เอาไปเลยครึ่งล้านนะครับ ส่วนลด ห้าแสน บาท ฟรีประกันอีก สอง ปีนะครับ ประกันรุ่นนี้ก็ สอง ปีก็ร่วมๆเกือบ สองแสน นะครับก็ห้าแสน
ใช่ครับ
บวกอีกประกันอีกเกือบ สองแสน ก็
โหใครออกรถช่วงภายในเดือนธันวานี่มันคุ้มมากๆเลยนะครับเนี่ย
ประมาณนั้นฮะ ใช่ครับ ก็ออกช่วงนี้ก็ได้แคมเปญดีๆ แบบนี้นะครับผม
ครับ
ก็ยังไงทักมาสอบถามนะครับจะเอารุ่นอะไรเอาสีอะไรจริงๆไม่ได้มีแค่นี้นะครับ
ได้ครับ
จริงๆมีอีกหลายรุ่นเลย
ใช่
นะครับแต่ว่า
วันนี้อาจจะพูดไม่หมดเนาะเพราะว่าเยอะมากๆเลยนะครับแคมเปญดี
ใช่ครับยังไงก็ inbox มาได้นะครับ เดี๋ยวเราได้พูดกันยาวๆ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังทุกรุ่นเลยนะครับ ถ้าอยากรู้แคมเปญอันไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวขอย้ำอีกนิดนึงในส่วนของแคมเปญวันนี้นะครับอ่ะรุ่นแรกเป็นอะไรครับ
ใช่ครับ เป็นรุ่น จี แอล เอ นะครับที่เราเอ่อไปนะครับ
ครับ
ก็เป็น จี แอล เอ สองร้อย Progressive นะครับ ดาวเริ่มต้นเพียง หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ
ใช่ครับ
หรือจะเป็นรุ่น จี แอล เอ สองร้อย เอ เอ็ม จี รุ่นท็อปขึ้นมาอีกนะครับ ก็คือ
ครับ
ดาวเพียง แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ
โอ้โห ชอบคนตั้งเลขจริงๆนะฮะ
เลขสวยมากๆเลขมงคลนะครับเนี่ย
เก้าเก้าตลอดแล้วโอ้โห ลงท้ายด้วย เก้าเก้า ตลอดเลยฮะ
แล้วไงครับ รุ่นต่อไปเป็นอะไรครับเนี่ย
โอเครุ่นต่อไปจะเป็น วี สองห้าศูนย์ plus นะครับ เป็นรถตู้ V Class เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ราคาเนี่ย สี่ล้าน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับแต่ว่าในช่วงงาน
ครับ
Motor Expo หรือว่าเดือนสิบสอง
ใช่ครับ
ของเราเนี่ย ถ้ารับรถในช่วงนี้นะครับ เอาไปเลยนะครับ ชุดแต่ง วี ไอ พี มูลค่า สี่แสนห้าหมื่น
อืม
บาทนะครับ
อื
เราให้ไปเลยนะครับผม
ม ครับ
บอกเลยว่าหล่อเลยไม่ต้องไปแต่งเพิ่มแล้ว
ใช่ครับพร้อมขับได้เลย
จบ ลานรับรถนี่คือจบเลยนะครับ ไม่ต้องไปอัปเกรดอะไรแล้วนะครับ โอเค รุ่นต่อมาจะเป็น ซี สี่สิบสาม Coupe นะครับ ตัวนี้เนี่ยแคมเปญเยอะมาก
ใช่ครับ
ที่อยู่ด้านหลังเรานะครับ ก็จะมีในส่วนของดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ห้า ปีนะครับ แล้วก็มีฟรีดาวน์ด้วยนะครับคือไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย
ใช่ครับ อ่าใช่ครับ
นะครับ แล้วก็มีส่วนลดมูลค่า ห้าแสน บาท
ใช่ครึ่งล้านเลย
ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง สอง ปี
อืม
บอกเลยว่าจุกไหมฮะ
จุกมากๆเลยครับ
จุกจุกนะครับ โอเค
แคมเปญ Motor Expo นี่ขุมแรงจริงๆเลยนะครับเนี่ย
ใช่ครับยินดีฮะ ก็มีกิจกรรมอีกนะครับ วันที่ หนึ่งถึงวันที่
ใช่ครับ
สิบหก เนี่ยเบนซ์ราชครูเราจะเปิดถึง หนึ่งทุ่มนะครับ
ใช่ครับ
สำหรับลูกค้าที่สะดวกช่วงเย็นก็เข้ามาได้
อืม
นะครับ แล้วก็วันที่ สิบถึงสิบเอ็ด เรามีงานอะไรครับ
ก็จะมีในเรื่องของเอ่องานเวิร์กช็อปนะครับเป็นเบรนทีนะครับก็อย่างที่บอกนะครับรายละเอียดต่างๆนะครับสามารถติดตามได้ทาง Facebook ของ Benz Rajchakru ได้เลยครับ
ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญนะครับวันที่ สิบ และ สิบเอ็ด นะครับเปิดถึง สามทุ่มและยังมีอาหารและเครื่องดื่มเตรียมพร้อมมาสำหรับลูกค้าที่น่ารักของเราอีกด้วยนะครับ
ได้เลยครับ แล้วก็มาที่นี่นะครับ ข้อเสนอเดียวกับ Motor Expo นะครับ แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกเต็มพิกัดนะครับ เครื่องดื่มอาหาร
ใช่ครับ
มีรถให้ลองขับนะครับ แล้วก็ดูรถกันแบบ
ใช่ครับ
Exclusive แล้วก็ค่อนข้าง
ใช่ครับ
private นะครับผม โอเค ยังไงวันนี้น่าจะเต็มอิ่มแล้วนะคุณเนท
โอ้ใช่ครับโอ้โหจัดเต็มครับ
แคมเปญกิจกรรม โอ้โห มีเบรนทีเปิดหนึ่งทุ่ม มีเครื่องดื่มให้ด้วยวันที่สิบ
อืม ใช
สิบเอ็ด
่ใช่ครับ
นะครับ ก็ยังไงวันนี้พวกเราสองคนนะครับ อาจจะต้องลาไปก่อนแต่ว่าเดี๋ยวไลฟ์หน้าเราเจอกันใหม่นะครับ แคมเปญของไลฟ์หน้าเดี๋ยวเราก็มาดูอีกทีว่าเป็นแคมเปญยังไงอะไรยังไงนะครับผม
ใช่ครับแคมเปญดีแน่นอนครับ
ได้ โอเคครับผม ยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะครับ
ครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ